สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตต้นองุ่นนะคะ นี่นะคะ ได้ลงเข่งไปแล้วนะคะหกต้นนะคะ ตรงนี้มีอยู่ห้าต้นนะคะ เข่งแรกนี้เป็น เป็นพันธุ์ไซมัสคัตนะคะ ส่วนต้นที่สองเป็น เอส สิบแปด นะคะ นี้ยอดเพิ่งแทงออกมานะคะ นี่ต้นสามเป็นไว้มรกานะคะ แล้วต้นสี่ต้นห้านั้น เป็นพันธุ์บิวตี้นะคะ ส่วนที่อยู่ในเข่งนี้ อันนี้เป็นใบโคนัวนะคะ นี่ออกดอกแล้วนะคะเนี่ย ออกดอกสองช่อแล้วนะคะ อันนี้เป็นใบโคนัวนะคะ สามวันลงเข่งได้หกเข่งนะคะ วันละสองเข่งนะคะ ทั้งผสมดิน แล้วก็ปลูกลงเข่งนะคะ นี่เป็นต้นทั้งหมดที่แอดเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในเพจได้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ยอดของมันนี่เป็นการอัปเดตล่าสุดนะคะ วันที่สิบสี่นะคะ วันนี้ นี่นะคะ ยอด เอส สิบแปด อวบๆ แน่นๆนะคะ ส่วนอีกห้าต้นนี้นะคะกำลังปูดกำลังปูดขึ้นมาค่ะ ตากำลังปูดขึ้นมากำลังจะแทงช่อดอกนะคะ นี่นะคะ อันนี้มีสองพันนะคะ สองพันข้างบนเป็น เอส สิบแปด ข้างล่างไม่รู้เป็นพันอะไรนะคะ เขาให้ตามมา เขาไม่ได้บอกว่ามันเป็นพันอะไรนะคะ อันนี้นิ้วมือแม่มดนะคะกำลังปูดจะแทงยอดแล้วนะคะ นี่นะคะ ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่รอดนะคะ แต่วันนี้รอดแล้วนะคะ อันนี้พันนิ้วมือแม่มดนะคะ ลูกยาวๆ ส่วนไอเนี้ย นี่ก็เป็นสองพันนะคะ แต่ ตานี้ เป็นพันเฟรมนะคะ พันเฟรม ที่สั่งออกมา อันนี้คือตาที่แอดติดเองนะคะ ส่วนตัวนี้ก็มีสองพันเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นพันแบล็กโอปอนะคะเนี่ย กำลังปูดตากำลังปูดนะคะแต่ยังไม่แทงช่อ ส่วนข้างบนนี้ แอดเป็นคน เสียบตานะคะ มัน ก็แทงช่อออกมาแล้วนะคะ อีกสองวันสามวัน น่าจะเห็นใบโผล่ออกมานะคะ อันนี้เป็นการอัปเดตล่าสุดนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ลาไปกับคลิปนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ